สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมซึ่งในวันนี้เราจะมากันที่เรื่องของการฟื้นฟูนะคะสถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้กันก่อนเลยนะคะย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งนึงนะคะสำหรับสายด่วนช่วยเหลือน้ำท่วมนะคะหนึ่งแปดแปดศูนย์นะคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมณทำเนียบรัฐบาลนะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะนายกรัฐมนตรีค่ะได้กล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ที่ได้เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นวาระเร่งด่วนของรัฐบาลนะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอการเพิ่มกรอบเงินทดลองของจังหวัดจากเดิม ยี่สิบ ล้านบาทขยายเพิ่มเป็น ห้าสิบ ล้านบาทในพื้นที่จังหวัดที่ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศเป็นจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติในพื้นที่ หก จังหวัดนะคะได้แก่นครศรีธรรมราชนะคะสุราษฎร์ธานีสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะได้เห็นชอบนะคะอนุมัติใช้จ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะในช่วงฤดูฝนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มเติมนะคะในกรอบของงบประมาณตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขแล้วก็วิธีการจ่ายเงินค่ะที่มีการให้ปรับให้เป็นกรณีที่ที่อยู่อาศัยประจำนะคะอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมนะคะดินถล่มน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะน้ำล้นตลิ่งนะคะไม่เกินเจ็ดวันและในส่วนของทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายหรือที่อยู่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขังติดต่อกันเกินกว่าเจ็ดวันให้ความช่วยเหลืออัตราเดียวนะคะทุกๆครัวเรือนนะคะครัวเรือนละ เก้าพัน บาทค่ะจากเดิมในพื้นที่ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดโดยได้เพิ่มเติมอีก สิบหก จังหวัดนะคะรวมถึงพื้นที่ในจังหวัดภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน ห้าพัน ล้านบาทจนถึงสิ้นปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะโดยให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยดำเนินการอย่างเร่งด่วนต่อไปนะคะและจากสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ในหลายจังหวัดภาคใต้ค่ะนายพีรพันธ์นะคะสาลีรัฐวิภาคค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่ากระทรวงพลังงานนะคะได้มอบหมายให้หน่วยงานในกำกับดูแลของกระทรวงพลังงานเนี่ยเร่งดูแลช่วยเหลือประชาชนค่ะพร้อมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเมื่อวานนี้นะคะนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้มีการลงพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะเพื่อเป็นประธานนะเปิดศูนย์อุตสาหกรรมรวมใจช่วยพี่น้องชาวไทยประสบภัยน้ำท่วมค่ะโดยมีนายณัฐพลรังสิตพลค่ะปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนายโชตินรินทร์เกิดสมค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาคณะผู้บริหารกระทรวงอุตสาหกรรม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่ และผู้บริหารเอกชนในจังหวัดสงขลาเข้าร่วมนะคะ ณ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบเอ็ด จังหวัดสงขลากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ ในการนี้ในรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ พร้อมคณะยังได้มีการพูดคุยนะคะ ติดตามความเสียหาย พร้อมมอบหมายให้สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดในพื้นที่ค่ะ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะ ร่วมบูรณาการกับภาคเอกชน จัดตั้งศูนย์ประสานหน่วยงานช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ เตรียมพร้อมมาตรการต่างๆ รองรับสถานการณ์หลังน้ำลดผ่าน สาม มาตรการด้วยกันนะคะ ได้แก่ หนึ่ง มาตรการเร่งด่วนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เร่งช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการนะคะ และประชาชนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่นะคะ สอง มาตรการฟื้นฟูหลังน้ำลดผ่านการให้คำปรึกษาปัญหาธุรกิจอุตสาหกรรมค่ะ และช่วยเหลือในการปรับปรุงกระบวนการผลิต ฟื้นฟูเครื่องจักรระบบไฟฟ้านะคะ เพื่อปรับปรุงกระบวนการผลิตให้กลับมาดำเนินการได้นะคะ อีกทั้งยังมีการสนับสนุนค่ะ เงินทุนหมุนเวียนนะคะ เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนในด้านของการเงินนะคะ แก่ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมค่ะ สาม เรื่องของมาตรการเตรียมความพร้อมด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยนะ ผ่านการจัดทำแผนรองรับการเกิดอุทกภัยค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยนะคะ โดยมีการจัดทำเช็คลิสต์นะคะ เมื่อเกิดเหตุอุทกภัย การสร้างผนังกั้นน้ำนะคะ มีการสอนวิธีการป้องกันอุปกรณ์เครื่องจักรเป็นต้นนะคะ นายพงพลยอดเมืองเจริญค่ะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและโฆษกกระทรวงอุตสาหกรรมได้มีการเปิดเผยนะคะว่าการใช้พื้นที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบเอ็ด กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมณจังหวัดสงขลาจัดตั้งเป็นศูนย์อุตสาหกรรมรวมใจช่วยพี่น้องชาวไทยประสบภัยน้ำท่วมรวบรวมสิ่งของนะคะ เครื่องใช้อุปโภคบริโภคของใช้จำเป็นและยารักษาโรคเนี่ยได้บรรจุถุงนะคะ ถุงอุตสาหกรรมรวมใจไม้ไม่ทิ้งกันนะคะ เพื่อที่จะระดมและลำเลียงส่งมอบไปให้เป็นกำลังใจค่ะกับผู้ประสบภัยนะคะในพื้นที่บรรเทาความเดือดร้อนเป็นการเร่งด่วนนะคะ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็ได้มีการจัดเตรียมถุงยังชีพนะคะจำนวน สองพันห้าร้อย ชุดนะคะ โดยมีการปล่อยขบวนคาราวานค่ะถุงยังชีพผ่านรถบรรทุกค่ะ ส่งมอบให้จังหวัดจังหวัดละ ห้าร้อย ชุดด้วยกันนะคะ ก็ได้แก่จังหวัดสงขลา พัทลุง นราธิวาส ยะลา แล้วก็ปัตตานีนะคะ ทั้งนี้หากผู้ใดสนใจอยากที่จะสมทบทุนนะคะ หรือว่าร่วมสนับสนุนสิ่งของอุปโภคบริโภค สามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์นะ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้ ห้าแปด นะคะ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบเอ็ด สงขลา หรือว่าจะเดินทางไปด้วยตนเองค่ะ ที่ศูนย์อุตสาหกรรมรวมใจช่วยพี่น้องชาวไทยประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ณ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบเอ็ด จังหวัดสงขลา กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งและกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
Come and experience a new chapter in Amazing Thailand, starring you, Amazing Siamese.
Craft your journey into a profound relationship with Thailand. As the world enters a new era, the new chapter of life has begun. Why is Thailand a favorite country of many people? Amazing Siamese. Manita, why did you arrange for me to come to an international school?
Well, I know that you were interested in studying in Thailand. If foreign family moves here in Thailand, whether it's children, adults, teenagers,
Yeah.
there is a education system to support them, and living in Thailand is not so hard.
I want to know how the Thai educational system has grown. How is life as a student here in Thailand?
Let me explain to you in a simpler way. In Thailand, there are more than thirty thousand schools and nearly four hundred universities across the countries, both Thai language course, English and international courses. There are also more than two hundred international schools nationwide to facilitate foreigners who need to move their families to Thailand. As you were questioning who will explain it better about Thai education than an actual teacher, how ready is Thailand in the education field for foreign students?
Okay, I would say Thailand is very ready because Thailand has a lot of, um, it's starting to develop its uh, child-centered learning now, like differentiated learning. It's a lot more play-based. In Thailand, there is a readiness in the matter of education, along with the school being a bilingual school. There is a world-class curriculum that supports your child's education.
That's good. So foreigner can move easily with their family to study here in Thailand. How is it at the university level?
Well, Thailand has Thai University ranked in the top twenty in the world and has top six subjects in both art and science. It shows the potential of Thai University in the continuous development. Information from the Office of the Permanent Secretary of Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation in two thousand twenty-three found that there are more than thirty-four thousand international students in Thailand, with the top five being China, Myanmar, Cambodia, Nepal, and Vietnam. The top five most popular fields are business, liberal arts, education, engineering, and social science.
I never knew before. The education system has come a long way, and it's not strange at all that foreigners come to study here in Thailand.
<laughs> Yes. Come and experience a new chapter in Amazing Thailand starring you.
Amazing Siamese!
Amazing Siamese!
ค่ะกลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชม หลังจากสถานการณ์น้ำท่วมหนักในภาคใต้เชื่อว่าข่าวนี้เนี่ยน่าจะทำให้คนใต้ใจชื้นกันขึ้นมาบ้างนะคะกับการยืนยันเป็นเจ้าภาพซีเกมของไทยนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมเกิดกระแสข่าวมากมายนะคะว่าไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้จัดการแข่งขันซีเกมแล้วนะคะประชาชนก็เกิดการตั้งคำถามค่ะคุณผู้ชมว่าตกลงแล้วเนี่ยซีเกมจะจัดหรือไม่ได้จัดนะคะโดยเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทำเนียบรัฐบาลค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะและก็กีฬาอาเซียนพาราเกมค่ะครั้งที่ สิบสาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยมีนายสรวงศ์เทียนทองค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมเข้าร่วมนะคะนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ค่ะรองโฆษกประจำสำนักสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้สรุปสาระสำคัญดังนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวก่อนการประชุมนะคะว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม และกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม ถือว่าเป็นความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศค่ะซึ่งทั้งสองรายการมีความสำคัญอย่างยิ่งทั้งนี้การเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเนี่ยไม่ใช่เป็นงานของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแต่เกี่ยวข้องกับหลายกระทรวงนะคะเกี่ยวข้องกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นด้านของสุขภาพค่ะของกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงด้านของการท่องเที่ยวล้วนแล้วแต่ส่งผลต่อการเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทยนะยิ่งสำยิ่งสิ่งสำคัญเลยคือการกีฬาเนี่ยเป็นการสร้างมิตรภาพนะคะและก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งของประเทศไทยค่ะในส่วนของรัฐบาลนะคะพร้อมที่จะสนับสนุนการจัดการแข่งขันในทุกมิติอย่างเต็มที่นะคะให้สำเร็จตามเป้าหมายสร้างความประทับใจกับนักกีฬาและผู้เข้าร่วมการแข่งขันซึ่งจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในทุกมิติให้กับประเทศได้ด้วยนะคะโดยในที่ประชุมรับทราบโครงสร้างคณะกรรมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้นะคะหนึ่งก็คือคณะกรรมการสำนักงานนะคะเลขานุการและประสานงานระหว่างประเทศก็คือมีการแต่งตั้งผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเดี๋ยวเป็นประธานนะคะสองคณะกรรมการบริหารการจัดการแข่งขันแต่งตั้งรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะฝ่ายบริหารนะเป็นประธาน สาม คณะกรรมการฝ่ายสนับสนุนและบริการค่ะแต่งตั้งที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานนะคะและ สี่ คณะกรรมการฝ่ายเทคนิคค่ะแต่งตั้งรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาเป็นเลิศและวิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นประธานนะคะพร้อมกันนี้ที่ประชุมก็ได้มีการรับทราบชนิดกีฬานะคะสำหรับการจัดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม เนี่ยจำนวน ห้าสิบ ชนิดกีฬาด้วยกันนะคะแล้วก็ ห้าร้อยหกสิบเก้า รายการนะแล้วก็เป็นกีฬาสาธิต สาม ชนิดกีฬาและรับทราบชนิดกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม นะคะณจังหวัดนครราชสีมาจำนวน ยี่สิบ ชนิดกีฬาด้วยกันนะคะและรับทราบกรอบงบประมาณและแหล่งงบประมาณดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม และกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม จำนวนนะคะ สองล้านห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ แล้วก็ ซึ่งประเทศไทยเนี่ย มีกำหนดจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นะคะระหว่างวันที่ เก้า นะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะณกรุงเทพมหานครค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จังหวัดชลบุรีและก็จังหวัดสงขลานะคะตามที่มีข่าวออกมาเก่านั่นนี้ค่ะคุณผู้ชมว่ากีฬาซีเกมที่จะจัดนะคะคุณผู้ชมจะมีสงขลาเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีฟุตบอลซีเกมนะคะแล้วก็ที่จะจัดอีกที่หนึ่งก็คือในหาดใหญ่นี่แหละค่ะก็คือเซปักตะกร้อนะคะซึ่งก็รอยืนยันอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะคะส่วน กีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม เนี่ยจะจัดที่นครราชสีมานะคะหรือว่าโคราชก็คือวันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงปลายปีนี้เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะวางแผนในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคุณผู้ชมวันนี้ก็เลยมีข่าวของการท่องเที่ยวมาฝากคุณผู้ชมนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ค่ะได้เปิดตัวโครงการที่มีชื่อว่าสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทยนะคะมุ่งสร้างกระแสการเดินทางภายในประเทศช่วงปลายปีนะคะด้วยการใช้กลยุทธ์ Celebrity Marketing ค่ะเชิญชวนคนไทยนะออกเดินทางท่องเที่ยวนะคะผ่าน Celebrity ชื่อดังนะคะคุณผู้ชม สี่ คนดังที่ครอบคลุมทุก Generation นะคะได้แก่ป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมค่ะตัวแทนกลุ่มวัยเก๋านะคะแล้วก็มีกายฮารุค่ะแล้วก็ครอบครัวค่ะเป็นตัวแทนกลุ่มของ Multi Generation นะคะแล้วก็มี วี เจ จ๋าค่ะณฐาวิรนุชค่ะเป็นตัวแทน Gen Women แล้วก็เจ้านายจินเจตวัฒนศิลป์ค่ะเป็นตัวแทนของ Gen Z ค่ะโดยมีสื่อโฆษณาออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เนี่ยช่วยที่เสริมสร้างนะคะแรงบันดาลใจให้กับนักท่องเที่ยวนะออกเดินทางในช่วงฤดูท่องเที่ยวที่อากาศเย็นสบายนะนอกจากแรงบันดาลใจจากเซเลบริตี้แล้วนะคะททท.ก็ยังได้เปิด ดับเบิลยู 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 ดอท สุขทันทีปลายปี เที่ยวไทย ดอท คอม ค่ะคุณผู้ชมที่จะรวบรวมนะคะ ในเรื่องของที่พักชั้นนำจากทั่วประเทศค่ะในสไตล์ที่หลากหลายนะกว่า สองร้อย แห่งด้วยกันค่ะให้สามารถเลือกโปรโมชั่นนะคะส่วนลดสุดพิเศษค่ะคุณผู้ชมโดยจองผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย ดอท คอม ซึ่งก็มีส่วนลดตั้งแต่ สิบห้า จนถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สามารถรับส่วนลดเพิ่มอีก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเมื่อจองผ่านเว็บไซต์นี้ทำให้ผู้จองเนี่ยได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะสำหรับโรงแรมที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยคุณผู้ชมมีหลากหลายนะคะทั้งโรงแรมชั้นนำนะคะที่ได้รับรางวัลและก็โรงแรมเครือดังที่ไม่เคยลดราคามาก่อนนะคะอาทิอย่างเช่นที่พักในเครือของศาลาค่ะลดปกติ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็ในโครงการผ่านลด เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะรวม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โรงแรมอื่นๆอย่างเช่น The River by กตะธานี Collection นะคะแล้วก็มี The Chelsea กระบี่นะคะชีวาสม International Health Resort นะคะโรงแรมบ้านทะเลดาวค่ะแล้วก็ดุสิตธานีหัวหินนะคะมีหลากหลายโรงแรมด้วยกันนะคะผู้ที่สนใจจะจองห้องพักเนี่ยสามารถเลือกใช้ สอง วิธีง่ายๆนะคะก็คือบนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย ดอท คอม นะโดยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเลือกโรงแรมที่ชอบนะคะจากนั้นค่ะระบบก็จะนำไปที่เว็บไซต์จองโรงแรมนั้นโดยตรงนะคะให้กรอกรหัสเป็นภาษาอังกฤษว่า Happy Now นะคะ H A P P Y N O W นะคะบนเว็บของโรงแรมที่เลือกนะคะระบบจะยืนยันผ่านอีเมลพร้อมเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางนะคะทั้งนี้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจองได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสามารถที่จะเข้าพักในโรงแรมหรือที่พักที่ได้ทำการจองไว้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นกันค่ะ ติดตามรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Amazing Thailand หรือว่าจะโทรที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง นะ Travel Buddy ก็ได้เช่นกันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งและกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ภัยพิบัติรู้ทันป้องกันได้ สี่ข้อที่จะช่วยลดความรุนแรงและความสูญเสียที่เกิดขึ้นได้ หนึ่ง ติดตามข่าวสารสถานการณ์น้ำท่วม
ครูทำอะไรอยู่คะ
อ่ากำลังดูการพยากรณ์อากาศเรื่องเรื่องน้ำอยู่ว่าน้ำปีนี้จะมามากหรือมาน้อย
ครูมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
เออดีละมาแล้วเดี๋ยวจะช่วยยกของขึ้นที่สูง
สอง เตรียมตัวยกของขึ้นที่สูงและอย่าลืมถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด สาม เตรียมเข้าของเครื่องใช้ที่จำเป็น สี่ ขอความช่วยเหลือโทรเบอร์ฉุกเฉิน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รู้รับปรับตัวฟื้นเร็วทั่วอย่างยั่งยืน
รับ ปรับตัวฟื้นเร็วทั่วอย่างยั่งยืน
ค่ะกลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าในช่วงนี้คุณผู้ชมมาที่ข่าวที่หลายๆคนยินดีนะคะและรู้สึกชื่นใจมากๆเลยนะคะกับการแข่งขันเทนนิสรายการชิง wild card นะคะเข้าร่วมการแข่งขันแกรนด์สแลมรายการปีแรกของปีนั่นคือออสเตรเลียนโอเพ่นสองพันยี่สิบห้า นะคะรายการนี้มีชื่อว่า สองพันยี่สิบห้า เอ โอ Asia Pacific Wild Card Playoff นะคะที่เมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนประเทศจีนนะคะซึ่งก็จัดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในประเภทชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศนะคะระหว่างบูมกษิดิศสำเร็จค่ะนักเทนนิสไทยวัย ยี่สิบสาม ปีมือวางอันดับ สี่ร้อยสิบสาม ของโลกนะมือวางอันดับ สี่ ของรายการกับริโอกโนกุชิค่ะนักเทนนิส ทีมชาติญี่ปุ่นนะคะมือวางอันดับสองของรายการแล้วก็เป็นมือวางอันดับ สามร้อยสอง ของโลกโดยเซตแรกเนี่ยน้องบูมสามารถเบรกเกมเสิร์ฟนะเก็บชัยชนะแรกไว้ได้ก่อน หกต่อสี่ นะคะแต่ว่าเซตที่สองทางโนกุชิมาได้คืนที่ สี่ต่อหก ค่ะโดยเบรกเกมเสิร์ฟน้องบูมในช่วงปลายเซต สี่ต่อหก นะคะและส่วนในเซตที่สามค่ะน้องบูมสามารถเบรกเกมเสิร์ฟทางโนกุชิได้ตั้งแต่เกมที่สองเลยนะคะแล้วก็สามารถเอาชนะทางโนกุชิไปได้ หกต่อหนึ่ง นะคะสรุปผลนัดชิงชนะเลิศค่ะบูมกษิดิศก็สามารถเอาชนะทางโนกุชิจากญี่ปุ่นไปได้ สองต่อหนึ่ง เซตด้วยสกอร์ หกต่อสี่ สี่ต่อหก และ หกต่อหนึ่ง ค่ะใช้เวลารวมทั้งสิ้น หนึ่งชั่วโมงสี่สิบแปด นาทีนะคะน้องบูมก็สามารถคว้าแชมป์รายการนี้มาครองพร้อมกับ wild card นะคะเข้าไปเล่น main draw แกรนด์สแลมออสเตรเลียนโอเพ่นนะคะปี สองพันยี่สิบห้า ในเดือนมกราคมปีหน้านี้แล้วนะคะซึ่งต้องบอกว่าการแข่งขันรายการแกรนด์สแลมปีนี้เนี่ยคุณผู้ชมเป็นครั้งแรกของน้องบูมด้วยนะคะแล้วก็เป็นการคว้าสิทธิ์แกรนด์สแลมของนักเทนนิสชายเดี่ยวของไทยในรอบ สิบสาม ปีเลยทีเดียวนะหลังการแข่งขันเนี่ยน้องบูมก็กล่าวว่าเป้าหมายอย่างหนึ่งในชีวิตเนี่ยก็คือการที่จะได้ไปแข่งเทนนิสแกรนด์สแลมนะซึ่งฝันก็เป็นจริงแล้วนะคะตนก็ได้เข้าร่วมแข่งแกรนด์สแลมออสเตรเลียนโอเพ่นนะคะซึ่งเป็นการสัมผัสแกรนด์สแลมเป็นครั้งแรกในชีวิตของตนแล้วก็หวังว่าตัวเองเนี่ยจะทำผลงานได้ดีในออสเตรเลียนโอเพ่นนี้เช่นกันนะคะเป็นกำลังใจให้น้องบูมนะคะนักเทนนิสชายเดี่ยวของไทยเรานะในการแข่งขันออสเตรเลียนโอเพ่นในปีหน้ากันด้วยนะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมโอลิมปิกเกมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือผ่านไปหลายเดือนแล้วแต่ว่ามีนักเทนนิสเอ่อมีนักกีฬาอยู่คนหนึ่งค่ะที่ดิฉันเชื่อว่าน่าจะผ่านตาคุณผู้ชมนะคะกับมีมและกระแสไวรัลที่เขาเรียกว่าแชมป์แบบนอนมาค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเธอเนี่ยนอนรอรับเหรียญทองในสนามแข่งจริงๆด้วยนะคะนั่นก็คือยาโรสวา ยาโรสลาวา มาฮูชิกนะคะคุณผู้ชมนักกีฬากระโดดสูงนะคะทีมชาติยูเครนค่ะเธอเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า นะคะกันยายนปี สองพันหนึ่ง ในเมืองดานิโปรนะคะคุณพ่อเนี่ยก็เป็นนักพายเรือแคนูส่วนคุณแม่เป็นนักยิมนาสติกนะคะเป็นนักกีฬาทั้งคู่เลยนะคะมาฮูชิกเนี่ยเริ่มเล่นกีฬาตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบค่ะตามรอยพี่สาวไปเรียนคาราเต้กับพี่สาวอยู่นานนะคะแต่เธอก็รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยไม่ชอบคาราเต้เอาเสียเลยค่ะพยายามจะเรียนพยายามจะชอบแต่สุดท้ายก็เลิกไปนะแต่เนื่องจากว่าตัวของมาฮูชิกเองเป็นเด็กที่พลังเยอะนะคะเหลือล้นพี่สาวก็เลยพาไปสโมสรกีฬาในท้องถิ่นเพื่อให้เธอเนี่ยได้ฝึกซ้อมแล้วก็ลองเล่นกีฬาอื่นๆดูเผื่อว่าจะมีกีฬาชนิดอื่นที่เธอชอบมากกว่านะจนเบนเข็มมาที่กรีฑาค่ะซึ่งก่อนที่เจ้าตัวจะมุ่งเน้นไปที่การแข่งกระโดดสูงเธอก็เริ่มต้นด้วยการแข่งประเภทวิ่งนะคะวิ่งข้ามรั้วและกระโดดไกลมาก่อนนะจนกระทั่งโค้ชปัจจุบันของเธอทีเทน่าสเตปานอฟมาที่สโมสรกีฬาในเมืองดานิโปก็เลยช่วยให้เธอเนี่ยพัฒนาได้อย่างก้าวกระโดดในอีกไม่กี่ปีต่อมานะคะนอกจากกรีฑาแล้วค่ะมาอุชิกยังเรียนร้องเพลงและศิลปะเมื่อตอนยังเด็กด้วยนะคะเธอเริ่มชอบวาดรูปและระบายสีนะคะความใฝ่ฝันเดิมของเธอก็คือการเป็นศิลปินนักร้องนั่นเองนะคะยาโรสลาวามาฮูชิกเนี่ยเริ่มเป็นกระแสในวงการกระโดดกระโดดสูงนะคะตั้งแต่มีอายุได้เพียง สิบห้า ปีนะโดยสามารถคว้าเหรียญทองเหรียญแรกนะคะในการแข่งขัน ไอ เอ เอ เอฟ World ยู สิบแปด Championship ประจำปี สองพันสิบเจ็ด นะคะด้วยคะแนนที่ห่างกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์การแข่งขันนะสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นด้วยการเป็นนักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดในการชนะการแข่งขัน Diamond League ด้วยวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองนะคะเธอเล่าย้อนไปถึงสถานการณ์ที่รัสเซียนะคะในครั้งที่รัสเซียเนี่ยเริ่มรุกรานยูเครนนะคะเต็มรูปแบบในเดือนกุมภาพันธ์ในปี สองพันยี่สิบสอง มาชิกเล่าว่านะตอนนั้นเธอเนี่ยตื่นขึ้นมาประมาณตีสี่ครึ่ง หรือประมาณตีห้านะคะแล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดตอนแรกเนี่ยเธอคิดว่าอาจจะเป็นเสียงอย่างอื่นหรือเปล่านะจนเมื่อได้ยินเสียงระเบิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเธอก็รับรู้ได้ทันทีว่าสงครามเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะแล้วเธอก็ตะโกนเรียกพ่อแล้วก็หัวเราะอย่างหนักหน่วงเลยเพราะว่าเมื่อเธออารมณ์เสียเนี่ยเธอจะหัวเราะแทนการร้องไห้นั่นเองแล้วก็ต้องหลบหนีออกจากบ้านเกิดของเธอรวมถึงต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากในช่วงระหว่างฝึกซ้อมนะซึ่งการที่เธอเนี่ยสามารถคว้าเหรียญรางวัลเหรียญทองได้นะคะแสดงให้เห็นว่านักกีฬาชาวยูเครนเนี่ยนะคะมีความเข้มแข็งและมุ่งมั่นเพียงใดที่ต้องฝึกซ้อมนะคะท่ามกลางการโจมตีทางอากาศและในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยเมาชิกก็สามารถคว้าเหรียญทองนะคะในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนที่กรุงปารีสด้วยการกระโดดได้ในระยะ สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตรนะคะ แล้วก็ได้เป็นแชมป์โอลิมปิกคนใหม่ รวมถึงกลายเป็นแชมป์โอลิมปิกคนที่สามนะคะของยูเครนในการแข่งขันกรีฑาอีกด้วยนะคะ ซึ่งการแข่งขันโอลิมปิกที่ผ่านมามาฮูชิกได้เขียนอายไลเนอร์สีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินนะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนประเทศของเธอค่ะ และทุกๆครั้งที่เธอประสบความสำเร็จ เธอจะพูดว่าความสำเร็จของเธอนั้นเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าสำหรับชาวยูเครนนะ โดยเธอได้กล่าวนะในบทสัมภาษณ์ของ The European Athletic ว่าทุกการแข่งขันของเธอเนี่ยสำคัญนะ เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นตัวแทนของประเทศ เธอกระโดดไปพร้อมกับชาวยูเครนและทำให้เธอเนี่ยมีพลังแรงใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพื่อที่จะแสดงผลการแข่งขันที่ดีงามให้กับประชาชนในประเทศของเธอนะคะ และเธอจะแสดงให้คนทั้งโลกเห็นว่าเธอนี่แหละมาจากยูเครนและจะต่อสู้เพื่อประเทศต่อไปนะคะ แน่นอนว่าความสำเร็จของยาโรสลาวา มาฮูชิกไม่ว่าจะเป็นการคว้าเหรียญทองนะคะโอลิมปิกรวมไปถึงการคว้ารางวัลนะคะนักกีฬาหญิงยอดเยี่ยมแห่งยุโรปเป็นครั้งแรกนะคะใน Golden Track ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะเธอรู้ดีว่าตัวเองเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจของคนรุ่นใหม่นะคะแล้วว่าทุกๆสิ่งนั้นสามารถเกิดขึ้นได้เพียงแค่เชื่อมั่นในตนเองเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
เฮ้ย มีคนทักชวนเล่นการพนันออนไลน์ด้วยอะเล่นดีไหมนะ
จะมัวคิดทำไมล่ะนัตตี้ การพนันออนไลน์เงินดีจะตาย ไม่เห็นจะมีใครโดนจับเลย
ตั้งสตินะนัตตี้
รู้หรือเปล่าการพนันออนไลน์ผิดกฎหมายมีโทษทั้งจำทั้งปรับพอเสียก็อยากได้คืนส่งผลกระทบทั้งการงาน ครอบครัวและคนรอบข้าง รวมถึงจะเป็นปัญหาของสังคมด้วยนะนัตตี้
กลับไปทำงานที่เรารักดีกว่า
มีสติรู้เท่ารู้ทันใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์นะคะทุกคน
ค่ะกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ เรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมสระน้ำค่ะที่งดงามราวกับภาพวาดนะคะ จริงๆแล้วสระน้ำแห่งนี้ไม่มีชื่อนะคุณผู้ชม เขาเรียกกันว่าสระน้ำนิรนามค่ะ แต่ว่าด้วยความงดงามของที่นี่ค่ะทำให้สระน้ำแห่งนี้นะคะกลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลนะคะแล้วก็ได้รับฉายาว่าเป็นสระน้ำของโมเน่นั่นเองนะคะ ถ้าอยู่ในแวดวงศิลปะนะคะหลายคนคงจะต้องรู้จักโคโมเน่ศิลปินชาวฝรั่งเศสในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ที่โด่งดังสุดๆ กับชุดภาพเขียนดอกบัวที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสวนญี่ปุ่นในบ้านของเขานะซึ่งต้องบอกว่าสาเหตุที่สระน้ำแห่งนี้ได้รับฉายาว่าเป็นสระน้ำของโมเน่เพราะดอกบัวที่ลอยอยู่ในน้ำนั้นดูเหมือนกระจกเป็นฉากเป็นฉากอันงดงามนะคะที่คล้ายกับผลงานหลายๆชิ้นในชุดภาพเขียนดอกบัวโมเน่นั่นเองนะคะยิ่งมีปลาคาร์ฟญี่ปุ่นสีสันสดใส แหวกว่ายอยู่กับเหล่าดอกบัวเนี่ยยิ่งเป็นภาพที่น่าหลงใหลนะคะสระน้ำแห่งนี้จะยิ่งสวยงามมากขึ้นหลายเท่าตัวในช่วงต้นฤดูร้อนเมื่อดอกบัวบานเต็มที่และในช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วงเมื่อต้นเมเปิลญี่ปุ่นที่อยู่รอบๆสระน้ำเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะสระน้ำนิรนามแห่งนี้ค่ะตั้งอยู่ติดกับทางเดินขึ้นไปยังศาลเจ้าเนมิจินะคะในอิตาโดรินะคะเป็นสระน้ำเทียมที่สร้างขึ้นในราวปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะเพื่อการชลประทานโดยใช้น้ำใต้ดินจากภูเขาทาคังะและในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เจ้าของสวนดอกไม้อิตาโดริก็เริ่มนำดอกบัวมาปลูกไว้ที่สระน้ำแห่งนี้นะแถมคนในพื้นที่เนี่ยก็ยังนำปลาคาร์ฟมาปล่อยอีกนะคะจริงๆสำหรับคนในพื้นที่เนี่ยคุณผู้ชมเขาไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับสระน้ำนี้มากมายนะจนกระทั่งประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะคะคุณผู้ชมด้วยการพัฒนาของโลกโซเชียลนะทำให้สระว่ายน้ำนิรนามแห่งนี้นะคะกลายเป็นที่รู้จักของในโลกโซเชียลแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเยี่ยมเยือนมากมายเลยทีเดียวต้องบอกว่าสระว่ายน้ำเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เกิดขึ้นจากการสร้างสรรค์ของกรมการท่องเที่ยวอะไรเลยคุณผู้ชมเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญล้วนๆนะคะแล้วก็ในความเป็นจริงเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวสระน้ำนิรนามนี้ที่ไหนช่วงเวลาไหนก็ตามนะคะก็จะสวยเหมือนกันแต่ว่าเขาก็แนะนำว่าให้ไปในช่วงฤดูร้อนที่ดอกบัวบานเต็มที่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ นอกจากสระน้ำเนี่ยก็อ่านแนะนำอีกที่หนึ่งก็แล้วกันก็คือไฮเดรนเยียโรดแล้วก็ไฮเดรนเยียพาร์คนะคะสามารถไปชมดอกไฮเดรนเยียใกล้ๆกับสระน้ำนิรนามได้ด้วยนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้แล้วนะคะดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ